อ่าค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ผู้ใดเข้ามาแล้วกะ กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อเป็นกำลังแรงใจนะคะ ตามนัดหมายกันเนาะวันที่ยี่สิบห้านะคะ อ่าสรุปเลขวิ่ง อ่ารอบแรกนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่เนาะเดี๋ยวฉบาหาข้อมูลของงวดที่แล้วที่สรุปให้คุณพ่อคุณแม่ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องภูผาชาแนลฉบาพารวยนะคะอ่าคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวชุดนี้ฉบาสิมาสรุปให้อยู่ฉบายังบ่ทันละคัดเลยนะคะ ขอเวลาคัดอีกสักประมาณสองมื้อเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบห้านะคะ ขอเวลาคัดสักประมาณสองสามวันนะคะ อยากให้ทุกคนเดี๋ยวคัดเบิ่งก่อนค่ะ แนวทางมันงามบอนะคะ เป็นตะแตกบอนะคะ อันนี้ลงให้ FC ก่อนหวยออกหลายมืออยู่เนาะที่ฉบาเว้าเรื่องความฝันให้ฟังนะคะอ่าผู้ใดได้เห็นโศกหมานกันไปนะคะก็สิอ่าถ้ามีเงามีหยังอ่าบังตัวเลขก็ขอโทษขออภัยในเด้อค่ะเด้อเพราะว่ามันเป็นเงาขากล่องค่ะ เป็นเงาขาตั้งกล่องนะคะเนาะอ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวจะบาเก็บข้อมูลของงวดที่แล้วไว้ก่อนเนาะอ่ะรอบนี้นะคะฉบาเอามาให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งเนาะอันนี้จะเป็นสรุปรอบแรกนะคะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ที่ติดตามฉบาสิรู้ว่าฉบาสรุปอ่าเลขวิ่งนะคะ อันนี้สรุปรอบแรกนะคะอ่าชุดบนล่างเรามีเก้ากับสี่นะคะ มันก็ออกเจ็ดเก่าเนาะอ่าชุดอ่าเลขล่างชุดแรกมีหนึ่งกับสามนะคะตัวที่เด่นนะคะ มีหนึ่งกับสามนะคะ มีหนึ่งกับสามนะคะ มันมาหกหนึ่งนะคะ แล้วก็ชุดบนนะคะ มีเด่นศูนย์เด่นแปดเด่นเก้ามาเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะคะ รอบแรกเท่ากับถือว่าสรุปรู้เลยว่าตัวใดควรสิมาแห้งนะคะอ่าจนมาหอดอ่ารอบสุดท้ายเนาะอ่ะฉบาขออยากขยายคุณพ่อคุณแม่เบิ่งแล้วก็มาหอดรอบที่สองรอบสุดท้ายคือก่อนหวยออกหนึ่งวันนะคะอ่าปกติฉบาสิสรุปรอบแรกนี่ก็คือก่อนหวยออกอ่าทุกครั้งนะคะหามือเนาะคือรอบแรกแล้วก็ก่อนหวยออกหนึ่งวันก็คือสิมาสรุปเป็นอ่าก่อนหวยออกหนึ่งวันนะคะ ก็คือมาสรุปเป็นอ่าโค้งสุดท้ายนะคะเนาะโค้งสุดท้ายนะคะอ่าสำหรับบนนะคะอ่าสรุปให้แล้วเด่นเก่าสุดๆนะคะ ตัวร่องคือศูนย์เนาะมาล่องเจ็ดล่องแปดนะคะฉบาจับคู่ให้นะคะ มีศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดอ่าศูนย์เก้าแต่ว่าฉบามักแห้งคือศูนย์เจ็ดนะคะ ว่าถ้าเก่าอ่าถ้าอ่าเพราะว่ามันล่องศูนย์เนาะแล้วก็เก่านี่เด่นแต่ว่าบ่มักค่ะมักศูนย์เจ็ดคิดว่าเจ็ดจะต้องมานะคะ ก็คือบอกง่ายๆฉบาว่าสีนี้เลขดังบ่มักเลขดังค่ะนะเก้าเจ็ดนะคะ มันเห็นมาเลขดังของเพิ่นนะคะ เพราะว่ามันซื้อบ่ได้นะคะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะคะฉบาก็เลยมักศูนย์เจ็ดหลายกว่านะคะ ก็เลยเน้นให้ศูนย์เจ็ดมันก็ออกเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะ แล้วก็ชุดเลขล่างนะคะอ่ามารอบที่สองเลขวิ่งอ่าสำหรับหนึ่งเฮาอ่ามันบ่เด่นนะคะ มันเด่นหน่อยนี่ค่ะ สามน่ะมาแห้งกว่านะคะ ปรากฏว่าเขาจับคู่ให้บ่เข้านะคะ แต่ว่าหนึ่งเนี่ยมีอยู่ค่ะนี่เป็นตัวรองนะคะ แต่ว่าอ่าจับคู่บ่เข้าเพราะว่าเขาเด่นสุดๆคือสามเลขล่างนะคะ แล้วก็มาเบิ่งชุดบนล่างนะคะ มันอ่ามันเด่นที่สี่นะคะร่องเก้าแล้วก็ร่องมาเจ็ดห้าสามฉบาก็เลยว่าถ้ามันสิมาได้เนาะอ่าชุดบนล่างนะคะจับให้สาขาเก้าสี่เก้าเจ็ดเนี่ยแล้วก็มาจับให้สามสี่สี่สามนะคะ แล้วก็เน้นให้ที่เก้าเจ็ดนะคะ ปรากฏว่าเก้าเจ็ดนี้สามารถไปได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะงวดที่ผ่านมาเพราะว่าชุดอ่าบนล่างนี่มันก็มีเก้าเจ็ดนะคะ ตัวบนก็เน้นให้เก้าเจ็ดนะคะเนาะปรากฏว่ามาเต็มๆค่ะ อ่าเป็นการสรุปเลขวิ่งที่ทุกคนนะมักนะคะอ่ามักเพราะว่าทุกคนเอาไปเด่นไปวิ่งไปลูดไปหาตัวเด่นนะคะอ่ะอ่าเวลาคิดสรุปอ่าเลขวิ่งมันกะสิยาวเนี่ยเด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่กะเพราะว่ามันเป็นอ่างานละเอียดนะคะ มันต้องครบทุกสำนักนะนะคะก็รอคอยกันเนี่ยอย่าใจร้อนนะคะ เพราะว่าฉบากะเว้าพื้นฉบาแฮงบ่อยากเว้าโดนเด้นะคะ บางคนก็ว่าโอ้ยแอดคือเว้าหลายแท้นะคะ แต่ว่าฉบาก็ต้องเฮ็ดอ่างานมันคืองานนะคะเฮาเฮ็ดงานของเฮานะคะ ถ้าฉบาเฮ็ดบ่ครบกำหนดเวลาที่ YouTube เพิ่นกำหนดจังซี่นะคะฉบาก็สิอ่าบ่ได้เงินค่าโฆษณาแล้วก็ฉบาก็สิบ่มีเงินมาซื้อสมุดปากกาค่าเติมน้ำมันไปหาถ่ายทำคลิปให้ทุกคนคือเก่านะคะ เพราะว่ากว่าอีกอย่างมันก็บ่แม่นว่าได้ได้หลายนะคะ มันก็ได้บ่หลายนะคะเนาะอ่าสะสมร่วมกันเป็นเดือนพู้นค่ะจั่งใดนะคะ บางครั้งบ่พอฮอดค่าน้ำมันก็มีนะคะ บางเดือนนะบ่แม่นว่าได้หลายเดะค่ะเฮาก็เลยต้องเฮ็ดให้มันครบเวลาของเพิ่นถ้าบ่ครบเวลาเฮาก็บ่ได้เงินนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ผู้ที่เข้ามาก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ อย่าข้ามโฆษณาให้นำนะคะเนาะเบิ่งให้จบแน่ค่ะ คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ อยากได้ของสำนักใดก็คอมเมนต์กันมานะคะอ่าหรือว่าสิเมนต์มาเป็นกำลังแรงใจนะคะ ผู้โชคผู้หมานก็เมนต์มานะคะ ให้ฉบาได้อ่าได้อ่านแล้วก็ชื่นใจในการทำงานแน่นะคะเนาะสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่ะค่ะกว่าจะได้นะคะ แต่ละสำนักเนาะกว่าเฮาสิได้อั่นเลขแต่ละงวดเนาะค่ะกว่าเฮาสิได้ถือกัน มันก็ขึ้น สูตรคำนวณเพิ่นก็เก่งอยู่แล้วค่ะ แต่ละคนนะคะบัดนี้มันก็มาอยู่ที่ว่าคุณพ่อคุณแม่อีกได้บัดอยู่หม่องใดอยู่หม่องดวงเฮาเนี่ย บางคนแคปหน้าจอไว้นะคะฮอดมือมาบ่ซื้อก็มีนะคะ เพราะว่าดวงเฮาสิบ่หมาน นะคะบางคนดวงเพิ่นสิหมานผ่านมาพ้อ งวดเดียวเพิ่นก็ซื้อนำโลดนะคะ อันนั้นคือเพิ่นผู้เพิ่นดวงดีเนาะเพิ่นสิถูกนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับดวง อ่าโชคชะตาวาสนาด้วยนะคะ อ่ะจวดกันโหลดเนาะค่ะเนาะคุณพ่อคุณแม่ อ่ะ สำนักแรกนะคะ ข้อมูลแน่นปึ๊กเลยค่ะ แต่ว่าก็ยังได้มากบ่ครบนะคะสำนักแรกนะคะ เป็นของเซียนคำโมงค่ะคุณพ่อคุณแม่เซียนคำโมงให้วิ่งมานะคะคือ นะคะ วิ่งบนล่างนะคะ คือสองกับสี่นะคะฉบับติ๊กไปที่สองและก็สี่ค่ะ อ่ะของเฮียตั้ม เป็นเลขวิ่งบนล่างนะคะ ให้มาสองกับสี่ค่ะ อ่าโอ้ยสองกับสี่ขึ้นมาแห้งแท้บัน นะคะอ่ะเลขวิ่งเงินล้านของปู่ซุ่มเงียบนะคะของเพิ่นเป็นเลขบนค่ะสองกับแปดรอบนี้นะคะ บนสองกับแปดค่ะ อ่ะเลขของ เจ อ เลขวิ่งเงินล้านนะคะ เป็นชุดบนล่างค่ะ มาแปดกับสอง บนล่างเด้อค่ะเด้อมาแปดกับสอง อ่ะแนวทางนะคะของสายเจ้ามือนะคะ เป็นบนล่างค่ะ มาแปดกับสามค่ะ อ่ะเลขวิ่งอ่า สายด่วนเลขวิ่งล่างมาเก้ากับหนึ่งค่ะ ต้องมาให้เห็นหนึ่งตัวนะคะเก้ากับหนึ่ง อ่าเลขประมูลนะคะ เลขประมูลบนล่างคือหกนะคะ ไปกันจวดๆนะคะ แล้วก็ อ่าเลขประมูลบนของปู่ห้าเก้าสี่คือเจ็ดนะคะ แล้วก็เลขวิ่งบนของปู่หาเก้าสี่ก็คือเจ็ดนะคะ เป็นว่าขีดสองเทือเด้อเพราะว่ามาสองสำนักได้นี่ค่ะ ประมูลนี้มาต่างหากเลขวิ่งปู่ต่างหากนะคะฉบาขีดเจ็ดสองเทือเด้อบนนะคะ อ่าซ้ายด่วนเพชรบูรณ์นะคะเลขเลขมีที่มางวดที่แล้วเพิ่นให้วิ่งเก้ากับเจ็ดเนาะอ่าหลักหน่วยมา หลักหน่วยกับหลักสิบมาเก้ากับเจ็ดนะคะ กอดข้อกันมาเพิ่นจำให้เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะคะ เม็ดเดียวเลยนะคะ รอบนี้นะคะ อ่าเป็นบนนะคะ วิ่งไปที่หกกับสี่ค่ะบนนะคะ วิ่งไปที่หกกับสี่ อันนี้แค่บาสรุปคร่าวๆเป็นเลขวิ่งที่ได้มาตอนนี้ในมือก่อนเด้อค่ะเด้อ ของพ่อทองค่ะ รอบนี้ได้มาห้ากับศูนย์นะคะ เป็นบนล่างนะคะ อ่าแล้วก็ของคุณพ่อเซียนเอเฮค่ะ เลขล่างนะคะ คือห้ากับหกนะคะ เลขล่างคือห้ากับหกค่ะ อ่าใจเย็นๆเด้อค่ะ ของคุณพ่อวิไลให้โชคนะคะเป็นเลขวิ่งล่างอย่างเดียว นะคะวิ่งล่างอย่างเดียวคือเก้ากับหนึ่งนะคะเด้อ หนึ่งกับเก้านะคะ และก็ ของปู่ห้าเก้าสี่นะคะเป็นวิ่งล่างอย่างเดียวนะคะวิ่งล่างอย่างเดียวคือสี่ อ่าของเซียนระยองนะคะ วิ่งบนแปดวิ่งล่างหนึ่งนะคะวิ่งบนแปดนะคะ วิ่งล่างหนึ่งนะคะ อ่า อ่าของคุณพ่อเซียนเอเฮนะคะเป็นเลขบนนะคะเนาะ อ่าเป็นเลขบนค่ะ เลขบนวิ่งไปที่ เจ็ดกับสองค่ะวิ่งบนไปที่เจ็ดกับสองค่ะ วิ่งบนไปที่ สองแล้วก็เจ็ดค่ะโอ้เจ็ดเด่นบนนะคะเจ็ดมาบน นะคะมาแห้งกระมูแล้วนี่เจ็ด อ่ะโอเคค่ะตอนนี้ได้มาซัมหนีเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้ข้อมูลฉบับได้มาซัมหนีนะคะ ของเฮียตั้มของป้ามนยังไม่มาเลยนะคะคนวารอบประมาณน่าจะไม่เกินวันที่ยี่สิบหกน่าจะได้นะคะว่ามือนี้วันที่ยี่สิบห้านะคะที่ฉบับคุยกับป้าเพิ่นเนาะ อ่าน่าจะประมาณวันที่ยี่สิบหกน่าจะได้นะคะเอารอกันแน่เด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะรอกันแน่ นะคะอ่ะสรุปนะคะเนาะ อ่าสรุปค่ะ อ่ารอบแรกนะคะเดี๋ยวจะป่าเขียนไว้ก่อนอ่ารอบแรกเด้อนี่ อ่ารอบแรกอ่าวันที่หนึ่งเนาะกพ หกเจ็ดอ่าโอเค อ่าเราสรุปกันเลยนะคะบนตอนนี้เด่นไปที่เจ็ดนะคะตัวรองนะคะรองคือสองกับแปด นะคะจากหันกับมาสิเป็นหนึ่งเป็น เป็นหกเนาะ อ่ะ ตอนนี้เจ็ดเด่นสุดๆโอ้นะคะถ้าจับใส่กันนี่เป็นเจ็ดสองแล้วก็เจ็ดแปดงามเด้อนี่ นะคะ เจ็ดสองแล้วก็เจ็ดแปดสวยนะคะแล้วก็เด็กเหล็กรางเนาะ อ่าเหล็กรางนี่เด่นหนึ่ง ตัวรองคือเก่า นะคะ เด่นหนึ่งรองเก้านะคะไปก่อนนะคะเนาะ เพราะว่าถ้าถ้าเฮาจับใส่กับซิมี่อะใช่ป่ะถ้าว่าจับใส่รอบแรกตอนนี้สี่นี่ก็มาอยู่นี่สี่ห้าหก ถ้าจับคู่เนาะ อ่ะหนึ่งสี่ หนึ่งห้าหนึ่งหก ก็สิเป็น เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก แต่อันนี้เฮาบ่ได้ฟันธงเด้อนะคะ อันนี้คือเบิ่งตามมุมมองตอนนี้นะคะ ที่ฉบาสิจับคู่ฟันให้ทุกคนได้คือรอวันที่ อ่างวดนี้มีสามสิบเอ็ดเนาะเดือนนี้นะคะมกรามีวันที่สามสิบเอ็ดค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นรอบสุดท้ายที่ฉบาสิสรุปอีกเทื่อนึง ตอนนี้คือเอาสรุปคร่าวๆนะคะอ่ะชุดบนล่างเด่นไปที่สองนะคะ ตัวรองคือแปดนะคะ ตัวรองคือแปดได้สองแล้วก็สี่อ่ะตัวเด่นสุดๆคือสองนะคะอ่ะตามนี้ค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะ ตัวเด่นสุดๆคือสองนะคะสำหรับชุดบนล่างนะคะ ถ้าพูดไปแล้วนะคะ ตัวนี้ชนกันนะเนี่ยชุดบนล่างสามารถไปบนล่างได้สองมีชนนะคะเจ็ดสองเจ็ดแปดมีมีมีสิทธิ์เป็นอะไรเฮอยู่นะคะเดี๋ยวจะบาเสียวให้เบิงอ่ะทุกคนมุมมองเบิงนะคะ ของงวดที่แล้วเนี่ย เห็นบ่วันที่ฉบับจับคู่ออกมามันมีชนคือเจ็ดเก้าเนาะนี่มีชนกันออกเลยค่ะ นี่มีเจ็ดมีเจ็ดมีเก้ามีเจ็ดแล้วก็มีเก้ามานำกันนะคะ รอบนี้สองนี่ชนกันแล้วนะคะสองอาจสิมาบนใดด้วยค่ะนี่สองอาจจะมาบนนะคะ ความคิดตอนนี้นะคะ การที่เฮามานางเบิงตอนนี้นะคะ ที่ชบานางเบิงสรุปอยู่ตอนนี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นชุดบนล่างมันบ่นะคะ แล้วสองตอนนี้มันเด่นบน เพราะว่าล่างเฮาบ่มีสองเลยในตอนนี้นะคะอ่าก็คือแต้มเลขล่างเฮาไม่มีติดสองเลย ตัวเด่นสุดๆคือหนึ่งนะคะสำหรับล่าง แต่ถ้าเฮามองชุดบนล่างนี่เอามาใส่นะคะอ่าสองสิกลายเป็นชนทันทีชนกับชุดบนล่างนะคะสองน่าจะมาบนนะคะทามาเนาะสองน่าจะมาบนนะคะ โอ้มีเปอร์เซ็นต์ค่ะเจ็ดสองกับเจ็ดเก้านี่แหละนะคะ ถ้าสองมาบนอีหลีเจ็ดเด่นปานนี้นะคะทื่นเจ็ดสองตัวเดียวโหลดค่ะนี่นะคะเนาะอ่าคือตอนตอนนี้คือฉบาวิเคราะห์อ่าตอนนี้ที่มีอยู่นะคะ แต่ว่าเราก็ต้องรอลุ้นนะคะ จนก่อนมือหวยออกเนาะรอเลขวิ่งหลายๆสำนักค่ะ ให้มันมาครบก่อนค่ะ เดี๋ยวฉบามาสรุปให้รอบหนึ่งเนาะตอนนี้นะคะก็เอาตามนี้ละค่ะ ที่ฉบาสรุปให้เบิ่งนะคะ รอบแรก ซึ่งทุกคนรอคอยกันหลายนะคะเนาะอ่ะสุดท้ายนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ